เด็กหญิง นิยาย
คอยรักแม่ทัพไม่เหลียวแล บทที่ยี่สิบหก เขาไม่เชื่อว่าจะมีเทพองค์ใดที่นางกล้ายกขึ้นมาบูชาเทียบเท่าตนเอง แม้แต่ในสวรรค์ก็ยังไม่มีใครกล้าหือกับเขา เว้นเสียก็แต่เจ้าหวงหลงนั่น แต่เจ้าเทพหวงพินเป็นโรคเก็บตัวคงไม่ลงมาถึงโลกมนุษย์หรอก ข้าก็ไม่รู้ แต่คิดว่าพ่อหนุ่มรูปงามที่รออยู่ในร้านน่าจะเป็นเทพสักองค์ เขาถึงได้มาถามหาเจ้าโดยเฉพาะ บอกว่าเป็นสหายเก่าแก่ รูปงาม ผิวขาว ตัวบางๆ ราวกับสตรีใช่หรือไม่ ถ้าใช่ก็ไปพามาที่นี่เถอะ เขาเริ่มคาดเดาได้ เขาเป็นเทพจริงๆสินะ องค์ไหนกัน ไปหูตอบคำถามของนาง ขณะที่ก้มเลียขนเท้าของตนต่อไป เขาชื่อชิงหลง หรือที่พวกเจ้าเรียกว่าเทพมังกรฟ้านั่นล่ะ หนึ่งในสี่สัตว์เทพอีกตนปรากฏตัวในร้านของนาง เว่ยอันฉีมองสถานที่อันคับแคบ ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับผู้ยิ่งใหญ่เช่นนี้ ทำไมพวกเขาไม่ปรากฏตัวที่วังหลวง หรือสำนักที่ยิ่งใหญ่อื่นๆ แต่เลือกร้านของหวานขนาดเล็กที่เพิ่งเปิดได้ไม่นาน ถึงจะคิดเช่นนั้น นางก็เดินออกไปเชิญอีกฝ่ายเข้ามาอยู่ดี และอาจเป็นเพราะเขาดูมีความเป็นเทพมากกว่าแมวที่บ้าน เว่ยอันฉีจึงปฏิบัติต่อเขาด้วยความเคารพมากกว่า คนในร้านมองตามด้วยความสงสัย เมื่อเห็นว่าเถ้าแก่เนี้ยเชิญชายหนุ่มที่งดงามคนนั้นเข้าไปด้านหลังร้านเป็นการส่วนตัว บางทีข่าวลือก็เริ่มต้นด้วยความไม่ได้ตั้งใจ เพราะดูเหมือนหญิงม่ายร้านหูต้าเซินจะมีชายหนุ่มต่างถิ่นรูปงามคนหนึ่งมาติดพันเสียแล้ว ชิงหลงเดินตามนางไปที่อีกด้านของร้าน ข้างในเป็นเหมือนห้องส่วนตัว มีเจ้าแมวขนปุกปุยตัวหนึ่งกำลังนอนรอเขาอยู่ มองคาแรกก็ดูเหมือนแมวทั่วไป ทว่าเมื่อดวงตาสีฟ้าคู่นั้นเหลือบมอง ความรู้สึกและรัศมีแห่งเทพอันบางเบา ก็ปรากฏให้สัมผัสได้ พูดคุยกันที่นี่นะเจ้าคะ ข้าจะไปเอาชากับขนมมาให้ หญิงสาวต้อนรับและเปิดพื้นที่ให้พวกเขาได้สนทนากันเป็นการส่วนตัว อย่างไรบ้านหลังนี้ก็เหมือนบ้านของเสี่ยวไปครึ่งหนึ่ง หลังจากที่เอาชากับขนมเข้ามาให้ หญิงสาวก็ออกไปทำงานด้านนอกต่อ ชิงหลงเป็นชายหนุ่มรูปงาม รูปร่างแบบบางประหนึ่งสตรี แม้แต่ใบหน้านั้นก็คล้ายสตรีมากกว่าบุรุษ แต่นี่เป็นลักษณะเฉพาะของเผ่ามังกร ความงามนั้นมากขึ้นตามลำดับศักดิ์ ชิงหลงนับเป็นหนึ่งในเทพแห่งเผ่าพันธุ์ ส่วนหวงหลงนั้นอยู่เหนือขึ้นไป เจ้านั่นน่ะ แม้ยามอยู่ในร่างมังกร ก็ยังงดงามราวกับภาพวาด หาข้าเจอได้อย่างไร เจ้าแมวเงยหน้าขึ้นมอง ก่อนถามด้วยน้ำเสียงเบื่อหน่าย คราวก่อนมีไอบางๆ รู้สึกได้ว่าเจ้าคืนร่าง จริงๆรู้สึกได้ก่อนหน้านี้คราวหนึ่ง แต่เบาบางมาก ครั้งนี้พลังเข้มข้นขึ้น ก็เลยรู้สึกได้อย่างชัดเจน ชิงหลงเอ่ยถึงเรื่องพลังงานที่เขาใช้ก่อนหน้านี้ ครั้งแรกคงเป็นเมื่อตอนคืนร่างที่เมืองชายแดน คราวนั้นพลังของเขายังน้อยนัก ครั้งนี้เมื่ออยู่ที่เมืองหลวงตอนขับไล่โจรออกไป พลังงานที่สะสมในร่างเพิ่มมากขึ้น ไอพลังบางเบายังส่งขึ้นไปถึงสวรรค์ เพราะสัตว์เทพด้วยกันจะรับรู้ถึงแก่นพลังนั้นได้ คิดไม่ถึงว่าชิงหลงจะเดินทางมาพบเขาเร็วถึงเพียงนี้ แล้วเป็นอย่างไรบ้าง คำถามนั้นไม่เจาะจง ทว่าชิงหลงก็รู้ดีว่าสหายของเขาหมายถึงเรื่องใด ชายหนุ่มก้มลงมองถ้วยชาน้ำเต้าหู้ไข่มุกที่มีสีน้ำตาลนวล นึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายหลังจากที่เจ้าตัวแสบไปหูก่อเรื่องใหญ่บนสวรรค์ ความโกรธของหวงหลง หากไม่ติดว่าเป็นสหาย เขาก็อยากจะฟาดเจ้าปีศาจเสือนี่แรงๆเช่นกัน หวงหลงโกรธมาก เขาบอกว่าถ้าจับเจ้าได้ เขาจะขังเจ้าไว้ในถ้ำเสือของเจ้าร้อยปี ข้าไม่ใช่เจ้าลิงบ้าเฮ่งเจียนั่นหรอกนะ แล้วข้าก็ไม่ใช่พระยูไลด้วย จะได้จับข้าขังห้าร้อยปี เขาเปรียบเปรยอย่างประชดประชัน ข้าก็แค่ออกไปเที่ยวเล่นเท่านั้นเอง เปิดแผ่นฟ้าครู่เดียว ยังไม่ทันทำให้ใครเดือดร้อนเลย หวงหลงก็เคร่งครัดในกฎเกณฑ์เกินไป แน่ใจหรือว่าไม่มีใครเดือดร้อน ชิงหลงถามขึ้น ถ้าแค่เจ้าหนีเที่ยว หวงหลงจะโกรธถึงเพียงนั้นเชียวหรือ คราวนี้เจ้าเปิดแผ่นฟ้าข้ามมิติเชียวนะ ตอนเจ้าเปิดมิติด้วยกระจกสัจธรรม แผ่นฟ้าสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น ไม่รู้ว่าตอนนั้นมีละอองสายฟ้าจากสวรรค์ร่วงหล่นลงมาที่โลกมนุษย์บ้างหรือไม่ เขาก็ลงโทษข้าคืนด้วยทันสายฟ้าแล้วอย่างไร ยังจะไม่พอใจอะไรอีก ก็ถ้าเขารู้ว่าเจ้าหนีมาที่โลกมนุษย์ แล้วเอาความรู้จากอีกมิติมาสร้างของหวานแปลกๆพวกนี้ขึ้นมา เจ้าคิดว่าเขาจะว่าอย่างไรอีกล่ะ เขามองอย่างเหยียดหยาม ในบรรดาสี่สัตว์เทพที่สร้างเรื่องปวดหัวอยู่เสมอก็คือไปหู ถ้าจะเทียบกันแล้ว เขาแทบไม่ต่างจากเจ้าลิงบ้านั่นเท่าไหร่ เพียงแต่ไปหูดูเหมือนจะมีสติมากกว่า เขาไม่รุกรานคนอื่น เพียงแต่มักละเมิดกฎเป็นประจำเท่านั้นเอง ถ้าเขาได้กินของหวานเหล่านี้ เขาควรขอบคุณข้ามากกว่า ที่นำของอร่อยเลิศรสมาสู่ดินแดนแห่งนี้ ไปหูกล่าวด้วยความมั่นใจ เจ้าเองก็ลองดูสิ ชิงหลงนึกเหยียดหยาม เขาเป็นเทพ ได้กินอาหารเลิศรสบนสวรรค์มากมาย แม้แต่ผลท้อของเจ้าแม่หวังมูที่เจ้าเฮ่งเจียอยากกินนักหนา ก็เคยลิ้มรสมาแล้ว นับประสาอะไรกับอาหารมนุษย์ ส่วนที่หวานก็หวาน ส่วนที่เค็มก็เค็ม อีกอย่างของหวานที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้า ก็ไม่ได้มีส่วนผสมที่เลิศรสอะไร มีแค่แป้ง ไข่ และน้ำเต้าหู้เท่านั้น สิ่งแรกที่เขาลิ้มรสคือปู้ติง เนื้อนวลเนียนนุ่ม ไม่เหมือนสิ่งที่เขาเคยกินมาก่อน มันทั้งหวานและเค็มอย่างประหลาด ดวงตาของชิงหลงสว่างวาบขึ้นมา แต่เขาก็พยายามเก็บซ่อนมันเอาไว้ เขาเพิ่งเหยียดหยามมัน แล้วจะแสดงท่าทีพอใจได้อย่างไร ลำดับต่อมาชายหนุ่มเลือกชิมน้ำเต้าหู้ทอด คราวนี้สัมผัสได้ถึงความกรอบ แต่ด้านในนุ่มและละลายในปาก น้ำจิ้มมีรสหวานเค็มเข้มข้นเช่นเดียวกัน สิ่งนี้ก็แปลกแต่อร่อย สุดท้ายเขาต้องการหาข้อตำหนิเกี่ยวกับอาหารบนโลกมนุษย์ ที่ไร้ความประณีตเหล่านี้ กลิ่นหอมของชา รสมันของน้ำเต้าหู้ ไหนจะรสหวานละมุนของเม็ดไข่มุก ทั้งเหนียวและหนึบหายเข้าไปในลำคอ ทำให้ชายหนุ่มเข้าใจแล้วว่าเหตุใดร้านของหวานแห่งนี้จึงเต็มไปด้วยผู้คน เขาดื่มชาน้ำเต้าหู้ไข่มุกอีกครั้งโดยไม่รู้ตัว ราวกับคนที่อยู่ในทะเลทรายกระหายน้ำมาก ทว่าพอลืมตาอีกครั้ง เจ้าแมวดื้อรั้นฝั่งตรงข้ามก็มองมาด้วยท่าทีขบขัน โอ้ ดูเหมือนในที่สุดเจ้าก็เข้าใจ ชิงหลงอับอาย ต้องการจะปฏิเสธ ทว่าเขาเป็นเทพที่ไม่อาจหลอกลวงผู้คนได้ ชายหนุ่มจึงสรรหาคำพูดที่ไม่ได้ยอมรับมากจนเกินไป ก็แค่ดีกว่าอาหารมนุษย์ทั่วไปเล็กน้อยเท่านั้น แต่ไม่ใช่ของอร่อยที่สุดเสียหน่อย เพราะเป็นสหายกันมานานหลายหมื่นปี มีหรือที่ไปหูจะอ่านไม่ออก เพียงแต่เขาไม่ต้องการเปิดเผยมากเกินไป จึงนิ่งไว้ ทว่าสายตานั้นก็ยังคงมีรอยเหยียดหยามอยู่ดี ชิงหลงไอเพื่อแก้เขิน ก่อนจะเอ่ยถาม แล้วเจ้าล่ะ คิดว่าจะอยู่ที่โลกมนุษย์ไปอีกนานแค่ไหนกัน ตอนนี้พลังของเจ้าก็ฟื้นขึ้นมามากแล้ว ถ้าจะกลับสวรรค์ ข้าสามารถพาเจ้ากลับขึ้นไปได้ ยังไม่ใช่ในเร็ววันนี้ ชิงหลงไหวไหล เขารู้ว่าเจ้าเสือตัวนี้ดื้อรั้น หากกล่าวว่าไม่กลับ ใครก็มาฉุดไปไม่ได้ แล้วแต่เจ้า ข้าแค่แวะมาเตือน อย่าสร้างเรื่องมากเกินไป เกรงว่าจะเพิ่มความโกรธให้หวงหลงเสียเปล่าๆ เขาบอกเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะเดินจากไป เว่ยอันฉีที่คอยสังเกตตลอดเวลาเดินกลับเข้ามาด้านใน เขาคือมังกรฟ้าชิงหลงจริงหรือ ใช่สิ ถึงร่างมนุษย์จะดูอ่อนแอไปสักหน่อย แต่เขาก็แข็งแกร่งมาก ในหมู่มังกรด้วยกัน เจ้ากำลังคิดว่าเขาดูไม่มีรัศมีเทพเหมือนกับข้าสินะ ครู่หนึ่งสายตาของหญิงสาวก็คล้ายกำลังมองดูคนที่พูดเรื่องไร้สาระ ถ้าพูดถึงเรื่องรัศมีเทพอะไรนั่น ข้ากลัวว่าเจ้าจะเสียใจ ข้าแค่กำลังสงสัยว่าถ้าชิงหลงกลายร่างเป็นมนุษย์ได้ เจ้าก็ควรทำได้เหมือนกันสินะ เจ้าแมวเงยหน้าขึ้นมอง แน่สิ เจ้าคิดว่าข้าอาศัยอยู่ในมิติอื่นด้วยร่างแมวหรืออย่างไร เว่ยอันฉีรู้สึกเหมือนว่ากำลังถูกเจ้าแมวตัวนั้นเหยียดหยามกับคำถามของตน แต่ใครเล่าจะรู้ว่าเรื่องนี้ที่จริงแล้วเป็นอย่างไร ที่ผ่านมาเขาก็เอาแต่อยู่ในร่างของแมวตลอดเวลา นางจึงคิดไปเองว่าเขาอาจกลายร่างเป็นสัตว์ได้เท่านั้น หากไม่ได้พบชิงหลงก็คงยังคิดเช่นนั้นต่อไป นางมองดูเจ้าแมวเอาแต่ใจ ขี้เศร้า และตอนนี้ก็ยังดูอ้วนขึ้นมากอีกด้วย นึกภาพว่าหากเสี่ยวไปกลายเป็นมนุษย์ หน้าตาของเขาจะเป็นอย่างไร จะเป็นชายหนุ่มหรือชายชรา บางทีถ้าดูจากคำพูดและท่าทางค่อนข้างใจร้อน เขาอาจเป็นแค่เด็กหนุ่มคนหนึ่งเท่านั้น นิสัยชอบกินน่าจะทำให้เขาเป็นเด็กหนุ่มตัวอ้วนขาว เหมือนบุตรชายเศรษฐีที่นางเคยพบในตลาดมาก่อน เจ้ากำลังคิดอะไร เสี่ยวไปมีลางสังหรณ์เมื่อเห็นแววตาครุ่นคิดของเว่ยอันฉี หญิงสาวยิ้มพลางส่ายหน้า ไม่มีอะไร เมื่อเอ่ยเช่นนั้นแล้ว นางก็เดินกลับเข้าไปในร้านอีกด้าน เพื่อดูแลลูกค้าของตน แม้ว่าจะขยายร้านออกไป จนทำให้คนไม่แออัดมากนัก แต่ก็ต้องยอมรับว่าของหวานชนิดใหม่ทำให้ร้านหูต้าเซินได้รับความนิยมอย่างมาก แม้แต่พ่อครัวมืออาชีพทั้งหลาย ก็รู้สึกว่าของว่างร้านหูต้าเซินที่ออกมาใหม่นั้น ยากที่จะแกะสูตรมากขึ้นเรื่อยๆ ร้านของเว่ยอันฉีจึงถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากในช่วงเวลานี้ เมื่อร้านมีที่นั่งมากขึ้น ก็กลายเป็นร้านที่ใหญ่มากขึ้น ขุนนางและชนชั้นสูงหลายคนสนใจ เว่ยอันฉีตกแต่งร้านด้วยกระถางดอกไม้ และต้นไม้ที่มีขนาดไม่สูงนัก ทำให้บรรยากาศในร้านร่มรื่น ลูกค้าสตรีหลายคนชื่นชอบ ต่อให้คนมากแค่ไหน ในร้านก็ยังคงรักษาความสงบเอาไว้ ไม่ให้ผู้คนแออัดกันเข้าไป หลายคนที่ไม่อยากรอก็แค่เปลี่ยนมาซื้อกลับบ้านที่ร้านด้านข้าง แต่สำหรับน้ำเต้าหู้ทอด หลายคนพบว่ากินที่ร้านอร่อยกว่า ความอุ่นและความกรอบ หลังจากที่เพิ่งตักขึ้นจากกระทะนั้นดีกว่ามาก หลายคนแค่ไม่อยากเอากลับไปทอดซ้ำที่บ้าน เพราะที่ร้านทอดไว้พอดีแล้ว แม้แต่ร้านที่ขยายออกไป ก็ดูเหมือนไม่อาจรองรับความต้องการของลูกค้าได้อย่างเพียงพอเช่นกัน หญิงสาวมองสิ่งเหล่านี้ด้วยความภาคภูมิใจ นางไม่อยากจะเชื่อว่าวันหนึ่งตนจะเดินมาถึงจุดที่ว่านี้ได้เลย ทุกอย่างดูเหมือนความฝันมากกว่าความจริง ตอนนี้จากหญิงม่ายสกุลเว่ยที่ยากจนในหมู่บ้านห่างไกล กลายเป็นหนึ่งในเจ้าของร้านของหวานที่โด่งดังมากที่สุดในเมืองหลวงไปแล้ว เมื่อมีชื่อเสียงขึ้นมา ทุกคนก็ให้ความสนใจมากขึ้น ตอนนี้มีใครบ้างที่ไม่รู้ ว่าเถ้าแก่เนี้ยร้านหูต้าเซินเป็นสตรีม่าย เรื่องนี้ทำให้ชายหนุ่มหลายคนเริ่มคิดหนักเช่นกัน คนที่ต้องการสานสัมพันธ์ก็ไม่ต้องการเลี้ยงดูลูกของคนอื่น หรือต่อให้บางคนเปิดใจได้ แต่เหมือนว่าหญิงสาวจะไม่สนใจเรื่องความรักหนุ่มสาว แต่วันนี้กลับมีชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น อีกทั้งเขายังได้รับเชิญให้เข้าไปด้านใน เป็นกรณีพิเศษ ชายคนนั้นดูเหมือนมาจากต่างถิ่น ทั้งยังแต่งกายไม่เหมือนคนที่นี่ ดูงดงามแปลกตา จนคิดว่าคงไม่เคยปรากฏตัวในเมืองหลวงมาก่อน มิเช่นนั้นเขาคงกลายเป็นชายหนุ่มที่รูปงามที่สุดก็เป็นได้ หรือว่าในที่สุดก็จะมีคนแต่งงานกับเถ้าแก่เนี้ยร้านหูต้าเซิน เรื่องซุบซิบนินทานั้นกระจายไปอย่างรวดเร็ว บางคนเอาไปกล่าวด้วยความริษยา บางคนก็กล่าวด้วยความสนอกสนใจ แม้เว่ยอันฉีจะไม่ได้มีชื่อเสียงมากนัก แต่เรื่องราวของหญิงม่ายกับชายหนุ่มรูปงาม ก็เป็นบทละครที่น่าสนใจมิใช่หรือ ลู่เหอได้รับรายงานเรื่องนี้มาก่อนแล้ว แต่คนที่ดูเหมือนจะมีปฏิกิริยากับเรื่องนี้มากที่สุด กลับเป็นนายท่านลู่ผู้เป็นบิดา เจ้าได้ยินข่าวหรือยัง นายท่านลู่เข้ามาในห้องทำงานของบุตรชาย ด้วยสีหน้าไม่ค่อยดีนัก ขณะที่เจ้าของห้องเงยหน้าขึ้นมองด้วยอาการสงบ ไม่ได้มีท่าทีแปลกใจกับคำถามของบิดานัก นายท่านลู่ก็รู้ว่าบุตรชายของเขาน่าจะรู้เรื่องนี้มาก่อนแล้ว บางทีเขาอาจรู้ก่อนที่ข่าวลือจะมาถึงด้วยซ้ำ เพราะชายหนุ่มส่งคนไปเฝ้าที่ด้านหน้าร้านอยู่ตลอดเวลา รู้แล้วเจ้าก็ไม่คิดจะทำอะไรสักหน่อยหรือ ข้ากำลังให้คนสืบอยู่ขอรับ ว่าชายคนนั้นเป็นใคร เขารู้จักกับนางได้อย่างไร แค่นั้นหรือ คราวนี้ลู่เหอวางงานที่อยู่ในมือลง ชายหนุ่มมองบิดาที่แสดงท่าทีเดือดร้อนเหลือประมาณ ข้ารู้ขอรับว่าท่านพ่อห่วงเรื่องใด แต่บางทีมันอาจไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้นะขอรับ เขาอธิบายความคิดของตนอย่างใจเย็น ชายคนนั้นดูเหมือนจะมาจากต่างเมือง ฐานะก็คงจะร่ำรวย เพราะคนของข้าบอกว่าเสื้อผ้าที่เขาสวมดูเหมือนจะมีราคาไม่น้อย ที่ผ่านมาตั้งแต่นางมาถึงเมืองหลวง ก็ไม่เคยพบใครเลย เอาแต่ทำงานอยู่ในร้าน ถ้าจะบอกว่าพวกเขารู้จักกันตั้งแต่ที่หมู่บ้านหูซาน หากนางมีสหายที่ร่ำรวยเพียงนี้ คงไม่ปล่อยให้ตัวเองกับลูกต้องลำบากมานานหรอกขอรับ นายท่านลู่ได้ยินความคิดของบุตรชายแล้วก็ผ่อนลมหายใจ ไม่ใช่โล่งใจ แต่เป็นความรู้สึกเหนื่อยหน่ายใจมากกว่า เขาเลี้ยงบุตรชายให้เป็นคนมีเหตุผล แต่บางครั้งการกระทำของบุตรชายก็อาจกล่าวได้ว่าคิดถึงความเป็นเหตุเป็นผลมากจนเกินไป บุรุษที่ซื่อบื้อขนาดนี้ แต่งงานมีภรรยากับบุตรชายได้ ก็นับว่าสกุลลู่ยังมีบุญอยู่บ้าง แต่เกรงว่าผลบุญจะหมดลงในเร็ววันนี้แน่นอน แล้วถ้าที่ผ่านมานางปฏิเสธชายคนนั้นมาโดยตลอดล่ะ บุตรชายชะงัก ท่านพ่อหมายถึงนางปฏิเสธเขาหรือขอรับ ผู้เป็นบิดาพยักหน้า ใช่แล้ว เจ้าบอกพ่อเองไม่ใช่หรือ ว่าก่อนหน้านี้นางฝังใจกับเจ้ามาก หลังจากที่รู้ว่าเจ้าตาย ก็มีชายหนุ่มหลายคนในหมู่บ้าน ยินดีดูแลนางกับบุตรชาย แต่เว่ยอันชีก็ปฏิเสธพวกเขาทั้งหมด นางถือว่าเป็นสตรีงดงามในหมู่บ้าน ทั้งยังขยันมากถึงเพียงนี้ ชายหลายคนในหมู่บ้านก็คงยินดีจะยอมรับลู่หมิงได้ แต่นางกลับไม่เคยพึ่งพาใครเลย แสดงว่านางคงรักเจ้าแล้วก็ฝังใจกับเจ้ามาโดยตลอด แต่ตอนนี้เจ้าคงไม่ใช่คนที่นางฝังใจอีกต่อไป สถานการณ์เปลี่ยน คำตอบก็อาจจะเปลี่ยน ท่านแม่ทัพต้องการจะพูดสักคำสองคำ แต่กลับไม่อาจเอ่ยอะไรออกมาได้เลย สถานการณ์ระหว่างนางกับเขาเป็นอย่างไร เขาต้องเป็นฝ่ายที่รู้ดีที่สุดแน่นอนอยู่แล้ว ทั้งที่คิดว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้น หลังจากที่เขาช่วยนางจากร้านน้ำชาฟางถงเอาไว้ เพราะหญิงสาวไม่ได้ปฏิเสธความหวังดีของเขา แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเรื่องราวระหว่างพวกเราจะง่ายขึ้น ไม่เคยเป็นคนรัก แล้วมารัก อาจง่ายกว่าเป็นคนที่ฝังใจจนไม่อาจลบเลือนได้ หรือว่าบางทีเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายจริงๆ นายท่านลู่เห็นว่าบุตรชายนิ่งไป เขาก็เอ่ยกระตุ้นอีกครั้ง เจ้าจะรอจนลูกชายของเจ้าไปเรียกคนอื่นว่าท่านพ่อเช่นนั้นหรือ เว่ยอันฉีไม่ได้สนใจข่าวลือเหล่านั้น ขอเพียงไม่กระทบต่อร้านหูต้าเซิน และไม่กระทบต่อบุตรชายของนางก็พอ เรื่องนี้จะทำให้ชายหนุ่มไม่กล้าเข้าหานางหรือไม่ นางไม่ได้สนใจ เพราะไม่คิดว่าจะมีความสัมพันธ์เช่นนั้นอีกแล้ว บัดนี้นางกับบุตรชายอยู่กันเองได้ มีเงินทองที่ใช้จ่ายไปได้อีกหลายปี และอาจมากพอที่จะส่งบุตรชายเรียนได้ โดยไม่ต้องเดือดร้อน เท่านี้ก็เพียงพอ โดยไม่ต้องหาเรื่องใส่ตัว เพียงแต่เรื่องนี้กลับมีคนอื่นที่ใส่ใจกว่า เมื่อลู่หมิงไปที่สำนักศึกษา ก็ได้พบคนคุ้นเคย แม้ว่าวันนี้อีกฝ่ายจะไม่ได้สวมชุดขุนนาง แต่รัศมีที่น่าเกรงขามของลู่เหอ ก็ยังฉายชัด จนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เด็กๆส่วนใหญ่หวาดกลัวเขา มีเพียงลู่หมิงเท่านั้นที่เดินไปหาเขาด้วยหน้าตาสดใส ท่านลุงลู่ เด็กชายเอ่ยด้วยน้ำเสียงสดใส ทว่าลู่เหอกลับไม่ได้รู้สึกดีนัก คำพูดของบิดากลับเข้ามาในความคิดของเขาอีกครั้ง หากลู่หมิงยังคงเรียกเขาว่าท่านลุง แต่ไปเรียกชายอื่นว่าท่านพ่อ เขาเองก็ไม่รู้ว่าจะรับมือกับเรื่องนี้อย่างไรเช่นกัน แม้เพิ่งพบกันได้ไม่นาน แต่สายเลือดก็คือสายเลือดมิใช่หรือ ชายหนุ่มมองแก้มกลมขาวของบุตรชาย แล้วก็รู้สึกปวดใจ มานั่งคิดว่าเมื่อยังเด็กกว่านี้เขาคงน่ารักมาก เมื่อแรกเกิดก็คงน่าเอ็นดูเช่นกัน เพียงแต่เขาพลาดช่วงเวลามากมายเหล่านั้นไป พบกันอีกครั้งก็เมื่อลู่หมิงเติบโต กลายเป็นเด็กดีถึงเพียงนี้แล้ว เขาย่อกายลงสนทนากับเด็กชายในระดับสายตา วางมือลงบนศีรษะกลมๆด้วยความรัก ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง คงไม่มีใครมาหาเรื่องที่ร้านแล้วใช่หรือไม่ เด็กชายไม่ได้ขัดขืน เขาชื่นชอบมือใหญ่ที่อบอุ่นของท่านลุงลู่ด้วยซ้ำ เมื่อยังเด็กเขาเคยได้รับไออุ่นจากท่านแม่เท่านั้น เรื่องของท่านตาท่านยายนั้นเลือนรางไปตามกาลเวลา แต่มือของท่านแม่ทั้งเล็กและบอบบาง บางครั้งก็มีรอยแผล เพราะการทำงานหนัก หลายครั้งที่เห็นก็รู้สึกปวดใจ ขณะที่มือของท่านลุงลู่ใหญ่มาก ใหญ่เกือบเท่าหน้าของเขาด้วยซ้ำ กลับให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและปลอดภัย ยิ่งท่านลุงลู่ช่วยท่านแม่ในวันนั้น เด็กชายก็ยิ่งประทับใจชายผู้นี้มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีแล้วขอรับ ข้ายังไม่ได้ตอบแทนท่านลุงลู่เลย แค่เจ้าตั้งใจเรียน เป็นเด็กดีของท่านแม่ เท่านั้นก็พอแล้ว เขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะถาม ก่อนหน้านี้มีคนแปลกๆมาพบเจ้าหรือไม่ หรือมีคนที่ดูเหมือนสหายของท่านแม่มาพบบ้างหรือไม่
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ